สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ่าตอนนี้ปูเป้นะคะ อยู่ที่สวนพี่ฤทธิ์นะคะพี่ฤทธิ์ทำการฉีดพ่นรักษา อ่าชุดทางดินนะคะ อันเนี้ยเรากำลังฉีดชุดทางดิน แล้วก็จะฉีดตามลำต้นตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างนะ แล้วก็ฉีดลงมา ข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามพื้นดินตาม ตามคอดินแบบนี้นะคะ อันเนี้ย เนี่ยพี่ฤทธิ์กำลังฉีดนะคะ ตรงเนี้ยพอหลังจากจากที่เราฉีดพ่นแบบเนี้ยทั้งลำต้นแล้วก็โคนต้นแล้วก็รอบทรงพุ่มหมดเลยนะพี่ฤทธิ์ทรงพุ่มที่รากเขาไปถึงตรงไหนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เรารักษาทางดินนะคะ อัตราส่วนของเราที่เราใช้รักษาทางดินนะคะ อันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็มีบีซอยมีไฮโปฟิตมีสมายนะคะแล้วก็มี ตัวเด็ดของเขาก็คือตัวสปาร์คที่มีแร่ธาตุแร่ธาตุไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยรักษา โรคไฟทอปธอร่าที่เกิดมาจากเนี่ยเขาเป็นทางดิน อ่าแล้วก็ ใต้ดินใต้พื้นดินนะคะพวกเชื้อลงเชื้อราพวกรักษาโรคไฟทอปธอร่าเรารักษาแบบถูกวิธีก็คือเราจะฉีดพ่นลำต้นนะคะ เนี่ย อ่าเห็นไหมคะต้นนี้ ไอ้ทั้งใบทั้งทั้งใบทั้งดอกทั้งอะไรเขายังมีอยู่เลยเห็นไหมแต่เราจะทำการลิดออกหมดเลยนะเพราะเราจะเอาต้นของเขาไว้เราจะเลี้ยงต้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวปูเป้ให้ดูภาพรวมนะ ให้ดูภาพรวม อันนี้เป็นการฉีดครั้งที่สองนะคะ อันนี้เป็นการฉีดครั้งที่สองอันนี้คือเป็นภาพรวมของต้นทุเรียนที่เกิดปัญหาไฟทอปธอร่านะแต่ต้นเนี้ยพี่ฤทธิ์อะค่ะเขาจะเอาต้นไว้นะ ทีนี้เราจะเอาอ่าดอกที่เขาที่เราเห็นเนี่ย ดอกที่กำลังขึ้นใหม่ เนี่ยค่ะเราจะเอาออกหมดเลยเราจะเหลือไว้นิดเดียวแทบจะไม่เพราะว่าเราจะรักษาต้นไว้นะคะเพราะว่าต้นนี้ป่วยหนักเลยนะคะเห็นไหมคะตรงนี้อันนี้เราลาดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ อันต้นนี้ที่คราวที่แล้วที่เราก็ฉีดพ่นเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็เป็นฟิวเซเรียมบวกไฟทอปธอร่านะคะตรงโคนต้นเห็นไหมฟิวเซเรียมก็จะเป็นใบเหลืองๆก็จะแห้งอย่างนี้นะคะอันนี้เราฉีดพ่นเป็นครั้งที่สองด้วยกันแล้วนะคะ ตรงนี้อันนี้ให้ปูเป้ให้ดูภาพรวม ของต้นนี้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่เก้าของการที่เรา ทำการฉีดพ่นแล้วก็ทาสปาร์คไปนะคะ อันนี้วันที่เก้าเราก็ได้มาทำใหม่นะจริง เจ็ดถึงสิบวันเราสามารถรักษา ชุดทางดินได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่เป็นโคม่าแล้วค่ะเพราะว่ เขาเป็นเกือบครึ่งต้นแล้วเพราะที่รากนี่ก็เยินไปหมดแล้วนะคะ ดูจากคลิปรอบที่แล้วนะคะ อันนี้เราเป็นการทาสปาร์คเป็นรอบที่สองของการดูแลรักษาต้นทุเรียนต้นนี้นะคะ ที่เป็นไฟทอปธอร่านะคะ อันนี้พี่ฤทธิ์กำลังทำการรักษาอยู่นะคะ อ่า อันนี้เราทาที่รากเลยนะคะ แปลกมากเลยมาสวนพี่ฤทธิ์วันวิทมาสวนพี่ฤทธิ์วันไหนวันนั้นต้องเดินทางไปวัดใหญ่ <laughs> คือเธอทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางอีกแล้วนะคะ อ้าวละทา โอ้ นี่ฝั่งนี้ อืม อืม
อ้าวมีสามีแล้วโอเค
อ้าว แหม มีเซลมีเซล อ่า
ไม่ติดอานะฉันก็จะไปเหมือนกัน
นี่นะคะ อ่า พี่เขากำลัง เห็นไหมเนี่ยกำลังทา เราทารอบเป็นรอบที่สองนะคะ เห็นชัดไหมคะ อันนี้นะคะ อ่า
D J Rich Remix.